สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเยือนฮาร์บิน เมืองท่องเที่ยวสุดยอดฮิตของจีน และในคลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปดูวิธีตรวจเช็คโรงแรมคุณภาพ วิธีเลือกโรงแรมที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า Panda Holiday ว่าเป็นอย่างไร ทั้งทำเล คุณภาพ ความสะดวกสบาย ห้องพักจริง รวมถึงสิ่งหลาย ๆ อย่างที่ลูกค้าส่วนใหญ่อยากจะรู้ก่อนจองทัวร์กับเรา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเลือกโรงแรมที่ดีที่สุดสำหรับทัวร์โปรแกรมฮาร์บิน เที่ยวเทศกาลหิมะและหมู่บ้านหิมะเฉวยเชียงเป็นอย่างไร ฉะนั้นเราไปชมกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้แพนด้าจะพาทุกคนไปเยือนฮาร์บิน และพาไปดูวิธีการเลือกโรงแรมให้กับลูกทัวร์ของเรากันครับ
ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฮาร์บินไปที่เรียบร้อย นี่คือสนามบินฮาร์บินนะข้างหลัง ใหญ่มากนะฮะสร้างแบบโรมันสร้างแบบยุโรปมาก ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน นะครับ
และนี่ก็จะเป็นรถโค้ชส่วนตัวที่มารอรับเราที่สนามบินครับ และสำหรับลูกค้าที่เดินทางไปกับทัวร์ของ Panda Holiday เราก็จะมีรถโค้ช VIP ส่วนตัวมารับ ตามขนาดกรุ๊ปท่องเที่ยวของลูกค้าเลยครับ สะดวกสบายตลอดการเดินทาง
พา ทุกคนมาดูว่า เรามาตรวจดูโรงแรมให้ลูกค้าระดับพรีเมียม เราต้องสังเกตยังไง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงแรมแรกกันนะฮะ ชื่อว่าโรงแรม The Ritz Carlton Harbin
เป็น5ดาวต้นๆของป่าของเมืองฮาร์บินแต่ที่นี่นะให้เป็นที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส แต่เราไปอยู่ที่ชั้น54
อย่างที่คุณพ่อบอกล็อบบี้จะอยู่ที่ชั้น 54 วิวสวยมาก
โรงแรมนิวริสเคาน์เทอร์นะเป็นโรงแรม5ดาวที่สูงที่สุดของ ฮาร์บิน มันข้อดีคือว่าข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำซงฮวาเจียงเป็นแม่น้ำแม่ของฮาร์บินและฤดูหนาวนะเขาจะเอาน้ำแข็งตากเป็นก้อนๆไว้ที่มี ถ้าว่าเราอยู่ที่โรงแรมนี้ไปดูแกะสลักน้ำแข็งอยู่ที่ห้องเราดูก็ได้เดินออกไปดูก็ได้จะดีมากเพราะฉะนั้นโรงแรมนี้เป็นจุดที่เราจะเลือกมาอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้อง location ดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องนะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าห้องแล้วนะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมระดับ 5 ดาว และยังเป็นโรงแรมที่มี location ดีมากครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับเทศกาลน้ำแข็ง และยังสามารถมองเห็นเทศกาลน้ำแข็งได้จากบนห้องเลยครับ หลังจากที่เราเนี่ยดูห้องเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาพูดคุยกับผู้จัดการของแต่ละโรงแรมกัน ว่าแต่ละห้องเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง
วันนี้เนี่ยก็จะมีโรงแรมผู้จัดการมานะครับ แล้วก็ทัวร์หัวหน้าทัวร์หัวหน้า partner ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันแล้วก็มาปรึกษาหารือกันเนาะเกี่ยวกับราคาห้องเกี่ยวกับจะเอากี่ห้องดีลกันตกลงกันก็คือต่อรองกันแหละนะครับผมเพราะเราเนี่ยปีนี้นะจะต้องการห้องมาฮาร์บินทั้งหมด 600 ห้องนะครับ 600 ห้องนะซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับผมในการทำทัวร์ในปีนี้นะครับฮาร์บิน มาดูเทศกาลน้ำแข็งแล้วก็หมู่บ้านหิมะนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่หน้างานก่อนเลยเป็นอันดับแรก เพื่อเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ให้กับลูกทัวร์ของเรานะครับ แล้วก็เที่ยวอย่างมีความสุขได้
และตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปต่อกันที่โรงแรมฮิลตันนะฮะ เมื่อมาถึงนะครับ ก็อย่างเช่นเคย ก็จะมีผู้จัดการมายืนต้อนรับเราและพาเราขึ้นไปดูห้องกันครับ
นี่เป็นโรงแรม ที่เรามาอาจจะใช้เป็นโรงแรม ทางเลือกอย่างหนึ่งคือฮิลตัน พบผมมาดูนะก็อย่างดูดีอยู่นะ เราต้องดูว่า อาหารของเขาเป็นยังไงห้องเป็นยังไง
我是觉着，我是最讨厌香国。
ภายในห้องนะฮะกว้างมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างดี และยังมีอ่างอาบน้ำตามมาตรฐานโรงแรม 5 ดาว ซึ่งโรงแรมฮิลตันเนี่ยจะตั้งอยู่ใกล้กับถนนฉางเจียง ส่วนวิวด้านนอกนะ ถ้าเรามองออกไปจะเป็นวิวเมืองนะครับ จากนั้นเราเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับผู้จัดการกันอย่างเคย คุยรายละเอียดกันว่าห้องเนี่ยราคาแต่ละห้องเป็นอย่างไร เขาเนี่ยจะเสนอราคาให้เราอย่างไรบ้างนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางกันมาต่อที่โรงแรมแชงกรีล่าของเมืองฮาร์บินกันครับ พอเราเข้ามาก็จะเจอล็อบบี้ของโรงแรมกันก่อนเลยครับ คลิปนี้เราจะทำการตรวจเช็คโรงแรมให้กับลูกทัวร์ของเราก่อนเข้าพัก เพื่อให้ลูกทัวร์ได้พักผ่อนในโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองฮาร์บินกันครับ
โรงแรมแชงกรีลานะมันเป็นยี่ห้อที่เก่าแก่อยู่แล้วเสร็จแล้วการบริการเขาก็มีมาตรฐาน ที่นี่มีข้อดีคือว่าใกล้กับ ที่เทศกาลน้ำแข็งไม่ค่อยไกล อันนี้ก็เปลี่ยนเที่ยงนะ ก็ ถือว่า มีโรงแรมที่เราดูมา3ที่อ่ะ ที่นี่ก็พอใจอันดับต้นๆแต่ตอนนี้ดูห้องเลยห้อง
นี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องของโรงแรมแชงกรีล่า ซึ่งที่นี่จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำซงฮวา และยังอยู่ใกล้กับเทศกาลหิมะอีกนะครับ
โรงแรมเก่า ดูเกสหน่อย
เห็นเมืองด้วย
โอเค不错。
อย่างที่คนเห็นนะ คุณพ่อผมเนี่ยเขามาโรงแรมแต่ละที่แต่ละที่เพื่อมาดูงานจริงนะครับว่าเฮ้ยโรงแรมเป็นยังไง ห้องมีดีไหมห้องครบไหมสามารถต่อราคา ต่อรองอะไรยังไงได้บ้างนะครับก็มาดีลธุรกิจเนาะแล้วก็แต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะมีหัวหน้าผู้จัดการนะครับมาคุยกับคุณพ่อนะฮะก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะได้ติดตามป๊าป๊าดูว่าเขาทำงานยังไง
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมสุดท้ายกัน นั่นก็คือโรงแรมที่ชื่อว่าโอลูกุยาซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือไฮแอทครับ และต้องบอกเลยนะฮะว่าโรงแรมนี้เนี่ยผมประทับใจมาตั้งแต่เข้ามา เพราะมีความเป็นเอกลักษณ์มาก
อันนี้คือเขาเป็นเอกลักษณ์คือว่าเป็นไม้ ไปหยางอ่ะที่เป็นชุนเผ่ากองน้อย ที่อยู่ในแถวอีสานของจีนที่เหลาที่สุด วัฒนธรรมของชนเผ่ากองน้อยและแมนจูเรียเป็นตั้ง ที่นี่เราเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ฝางหลังสาม และที่นี่ก็ติดกับสถานที่จัดงาน โรงแรมนี้นะทั้งหมดที่มาเราพ่อตอนนี้มีความรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าโรงแรมนี้มีความรู้สึกว่าประสบกับวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์ และดูสะอาดสะอ้างและทันสมัย ห้องทั้งหมดเรา48ตารางเมตร สวยมากในแล้วก็ห้องน้ำก็โอเค
ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีมาตรฐานของโรงแรมระดับ 5 ดาว และหากใครเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถปิดได้ด้วย
ปิดได้ด้วย
อืม
คือคุณอยู่ที่นี่คุณรู้สึกว่าสบายใจสดใสดี
อืม
เพราะว่าเจ้าผมเป็นคนฟุกเกียน
คุณจะเก่ง
ต้องดูฟงจุ้ยพอเข้ามาผมก็รู้เขาตั้งฟงจุ้ยมา และลูกค้าอยู่ที่นี่จะมีความสุขนะครับ
พนักงานที่นี่มี service mind ที่ดีมาก ดูแลเป็นอย่างดี มากันต่อที่โซนทานอาหารตอนเช้ากันนะฮะ เป็นระเบียบมาก จัดได้สวย งดงาม และที่จัดส่วนใหญ่ก็ติดหน้าต่างหมดเลยนะครับ สามารถชมวิวไปทานอาหารไปได้อย่างเพลิดเพลินครับ รวมไปถึงมีกวางตัวเป็นๆเลยนะฮะที่บริเวณโรงแรม
เมื่อกี้โรงแรมนี้เรียกว่าไฮยัต เป็นโรงแรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมชนเผ่ากองน้อยที่เลี้ยงกวางในประเทศจีนในแมนจูเรีย โรงแรมนี้พ่อประทับใจมากเรื่องการดีไซน์ คุณเข้าไปคุณสดชื่นมาก และ ถูหลาฟงจุ้ย และห้องก็สวย พนักงานก็เอาใจเก่ง และก็เอกลักษณ์ข้างๆเป็นพิเศษนะ ไปกินข้าวอาหารเช้าวิวก็สวยเพราะว่าโรงแรมนี้ของเคลียร์มาก อย่างแรกนะ ฮาร์บิน จะไม่เหมือนกันที่อื่น ฮาร์บินปีเลินช่วงไฮอ่ะ ก็อยู่ที่2-3 เดือน เพราะฉะนั้นช่วงไฮ ของฮาร์บินคนจะเข้ามาเยอะมากแต่การบริหารการบริการ และทรัพยากรมันก็จะไม่พร้อมเพราะฉะนั้นอันตรายที่สุดคืออย่างเช่นโรงแรม มันถึงเวลาแล้ววุ่นวายถ้าคนไม่เก่งจริงนะ หรือคนไม่ได้วางแผนดีนะ มันก็จะวุ่นวายหมดเลย นะแน่ๆ เพราะฉะนั้นต้องมาดู เรื่องที่สองโรงแรมที่นี่นะทั้งหมดที่เรามาดูแล้ว โรงแรมพรีเมียมของฮาร์บินประมาณมี 4-5 โรงแรมนะครับ ถือว่า5ดาวแท้ ก่อนที่พ่อมานะพ่อคิดว่าเชียงกีฬาดีที่สุดเลยเพราะมันชื่อเสียงดีมาตรฐานดี และทั่วโลกเชียงกรีลามันก็จะคล้ายๆกัน เราใจเราเลือกเชียงกรีลาโซเพเทลที่พ่องโปใหม่ โรงแรมดูดีใหม่ แต่ผมดูแล้วนะล็อบบี้และหังของเขาอ่ะ มันอย่างเล็กอยู่นะที่ดีที่สุดที่อยู่ในใจเนาะ ไฮอะ ไฮเอ็ดใช่ไหมไฮเอ็ด ไฮเอ็ดนี่นะเขาใช้ชื่อออริลูยาออริลูยานะเป็นโรงแรมที่
อืม
มีเอกลักษณ์ ทั้งแบบ ถูหลาฟงจุ้ยและก็มีเอกลักษณ์ของเขาเป็นชนเผ่ากงร้อยวัฒนธรรมผสมด้วยกัน โรงแรมของเขา ใส่ใจแต่ละจุดห้องน้ำใหญ่ห้องก็ใหญ่เตียงนอนก็สบาย ห้องก็ทันสมัยเขาใช้ เฟอร์นิเจอร์กับหลังเป็นหลัง
没电了。
ทุกอย่างใช้เฟอร์นิเจอร์หลังประกอบกัน และยังมีกวางมาอยู่ด้วยกัน และห้องอาหารของเขาก็ดูโออุ่นดี อาหารเช้าก็ใช้ได้ ตอนนี้โรงแรมดีๆของจีนนะส่วนใหญ่เขาจะล็อบบี้อยู่ที่ข้างบน นะชั้นหนึ่งแค่ต้อนรับ หลังจากนั้นเสร็จล็อบบี้ข้างบนห้องอาหารอยู่ชั้นหนึ่ง
สรุป
พ่อมีความรู้สึกว่าโรงแรมนี้ประทับใจ และพ่อไม่ได้คิดอะไรยังไม่ ท่านทำราคาพ่อก็คิดว่าใจต้องอยู่ที่นี้นะ
โอเค
โอเค
สำหรับท่านไหนที่สนใจเดินทางเที่ยวฮาร์บิน โปรแกรมปีนี้เปิดให้จองแล้วนะครับ มาร่วมเดินทางเที่ยวฮาร์บินกับ Panda Holiday สอบถามเพิ่มเติมได้เลย เราจะใส่ข้อมูลช่องทางติดต่อไว้ในใต้วิดีโอนะครับ คุ้มค่ารู้จริงเราดีที่สุดสำหรับคุณ